เดี๋ยวผมจะแบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการตั้ง mark เครื่องยนต์นะครับของ Isuzu D-MAX 1.9 นะครับว่าเทคนิค เราจะดูยังไงนะครับเอาง่ายๆนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับ พี่น้องมือใหม่ที่ ยังไม่รู้นะครับ พี่ที่รู้แล้วก็ผ่านเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ที่เราต้องรู้เนี่ยคือ mark เพลาเข้าเหวี่ยงนะครับ มันจะมี ติ่งตรงนี้นะครับ ที่พูเล่นะครับแล้วก็อันนี้ติ่งที่ตรงนี้นะมันจะตรงกันนั่นหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึง จังหวะที่สูบ1กับสูบ4ขึ้นสุด หรือว่าอยู่ในศูนย์ไตบนนะครับ เห็นไหมครับรู้ละหนึ่งอย่าง อย่างต่อไปนะครับ mark เพลาเราลิ้นทั้ง ID และไอเสียนะครับให้เราดูที่สูบ4นะครับ สูบ4นะครับ ไอเสียนะครับ จะอยู่ในตำแหน่งที่คลายสุดพอดีครับ เห็นไหมครับแล้วส่วน ID เนี่ยฝั่งนี้นะครับ จะอยู่ในจังหวะที่กำลังจะกดครับ นั่นคือ mark ของมันครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรารู้จังหวะ จุดระเบิดของเขานะครับไม่ว่ารุ่นไหน นะครับ เราก็สามารถตั้งได้ครับต่อให้ไม่มี mark มาเราก็ตั้งได้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างท้ายถ้าจังหวะ overlap มันตรงอย่างนี้นะครับ ตรงท้ายนะครับสังเกตตรงท้าย cam นะครับ เห็นไหมครับ ติ่งตรงนี้มันก็จะตรงกับตรงกลางพอดีนะครับทั้งสองตัวนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ส่วน เจ้าเฟืองนะครับเฟืองก็จะหันไปข้างๆอย่างนี้นะครับถ้ามันตรงนะครับแล้วส่วนสีโซ่นะครับสีโซ่เราไม่ต้องสนใจเลยครับมันไม่ตรงอยู่แล้วครับ มันไม่ตรงอยู่แล้วไม่ต้องสนใจครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมี mark นะเห็นไหมครับ จะมีตรงนี้อันนึง ตรงนี้อันนึงเห็นไหมครับ เราก็ ตั้งให้ตรงครับตอนใส่นะครับ ใส่ให้มันตรงกันตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนให้มันลงไปอยู่ข้างล่างนะครับมันก็จะพอดีนะครับ เอามาฝากกันนะครับขอบคุณครับ